ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai blogspot.com นะครับ นี่คือร้านเกิมตั๋มนะครับ 77 นะครับ เขียนว่าเราคนไทยอาจจะอ่านเป็น Com Tam นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องอ่านว่าเกิมตั๋มนะฮะ นี่ก็เป็นอาหารข้าวแกงเวียดนามนะครับ อาหารทางภาคใต้เนี่ยเขาจะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ ไอ้ที่เห็นเหลืองๆเป็นก้อนนั้นเป็นเหมือนกับ ไข่นะครับ ไข่แล้วก็เนื้อแล้วก็ กับปรุงรสด้วยปลาร้าอะไรเงี้ยครับ เพราะเวียดนามเขาทานปลาร้าทางใต้เขาทานเยอะนะครับ ทีนี้ วันนี้จะมา พูดถึงเรื่องหนึ่งคือคนไทยบางทีไปกินข้าวโดยเฉพาะไปทางแถวโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ แล้วไม่เข้าใจเห็นคนเวียดนะครับ เอาข้าวเป็นข้าวหักนะครับข้าวแบบหักนะมันไม่เป็นเม็ดยาวๆเหมือนบ้านเราเนี่ยมาให้ แล้วเราเข้าใจว่าเนี่ย เขาเอาข้าว แบบราคาถูกหรือว่าถ้าใช้ข้าวไม่ดีทำเนี่ยฮะข้าวมันข้าวหักอย่างเงี้ยฮะ นะครับ แต่นี้ต้องอธิบายก่อนว่าคำว่าเกิมตั๋มนะครับซึ่งเป็นข้าวแล้วก็กินกับพวกหมูย่างหมูอะไรเงี้ยหมูปิ้งอะไรพวกอย่างเงี้ยเกิมตั๋มเนี่ย เกิมภาษาเวียดแปลว่าข้าวนะฮะตั๋มแปลว่าหักนะฮะประมาณอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเขาบอก broken rice นะฮะหรือว่า จริงก็คือข้าวหักนะก็คือข้าวแบบที่เขาทานแบบนี้ตามธรรมเนียมเขาเนี่ยก็คือเขาเอาข้าวหักมาทำนะฮะอันนี้ด้วยสาเหตุอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีความรู้หมดทั้งหมดนะครับแต่ ถ้าเราไปเจอร้านแบบนี้สั่งไอ้พวกหมูสั่งหมูปิ้งหมูอะไรอย่างเงี้ยมาหรือกับข้าวอย่างอื่นมา แล้วเขาเอาข้าวอย่างเงี้ยเสิร์ฟให้เนี่ย ต้องเข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมของเขาอย่างนี้โดยเฉพาะเวียดนามทางภาคใต้เมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะครับหรือไส้ง่อนหรือสายกรนะครับเรียกในภาษาเวียดนะ อันนี้เนี่ยเป็นเนี่ยครับข้าวหักอย่างเงี้ย ก็คือ จะเรียกว่าอะไรแบบเหมือนข้าวหมูย่าง ข้าวหักทานกับหมูย่างหรือข้าวราดแกงทานกับหมูย่างเอ้ยข้าวราดแกงทานกับข้าวหักนะฮะ อันนี้เป็นธรรมเนียมเป็นลักษณะปฏิบัติของเขาอันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเขาเอาข้าว ห่วยหรือเจตนาอะไรเงี้ยคือเขากินกันอย่างนี้นะครับคือเขา ชื่อบอกชัดเจนว่าเกิมตั๋มก็คือข้าวหักนะฮะ ก็คือนี่ครับเกิมตั๋ม77อยู่ที่ถนนบริเวณย่าน backpacker ของเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ตรงฟาร์มหูเหลานั่นแหละครับ